วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาเปิดร้านซาลอนด้วยกันนะ
อ๋อแบบนี้ดีเลยพี่ฝนอยากสระผมพอดี
แต่ว่าไม่ใช่ซาลอนสำหรับคนนะพี่ฝน
หมายความว่าไงอ่ะ
เป็นร้านซาลอนสำหรับเพื่อนสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง
อ๋ออาบน้ำตัดขนงั้นเหรอ
ใช่แล้วมีทุกแบบเลย
งานปุ๊กปิ๊กนายเริ่มก่อนเลยก็แล้วกัน
ไม่เอาเดี๋ยวฉันขอดูก่อน
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันอาบน้ำให้ดีกว่ามาทางนี้เร็วเข้า
ฮะ นี่เพื่อนปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอ
เหงา
โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะจัดการให้เลย รับรองว่าออกมาดูดีหล่อเหลาเอาการ
สวัสดีครับถ้ายังไงฝากน้องแมวของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นก็จะต้องนำมาอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำมีฝักบัวด้วยแฮะ
มีฝักบัวที่น้ำไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่อุ่นหรือร้อนหรือว่าเย็นจนเกินไป
ดูท่าทางน้องเหมียวน่าจะมีความสุขสดชื่น
เอาละตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะพาน้องเหมียวของเราเนี่ยไปที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรพี่ฝน
ที่เป่า
ที่แปรงขนงั้นเหรอ โอ้โห ได้น้องกระต่ายมาเดี๋ยวพี่เอกจับน้องกระต่ายอาบน้ำก่อนนะ
อ๋อตอนนี้มีลูกค้าเยอะเลยแฮะ
แต่ว่าจะต้องเอาคุณแมวเพื่อนปุ๊กปิ๊กเนี่ยมาเป่าผมซะก่อน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนเป่าผมให้ก็แล้วกันนะ
ฝากด้วยนะพี่ฝน
ได้เลย
อย่างหล่อเลยดูดิ
โอ้น่ารักจังตาสีฟ้าด้วย
อ๋อ เท่มากเลย ฉันก็ชักอยากจะลองทำดูมั่งแล้วแฮะ
นายก็ลองอาบน้ำดูมั่งก็ได้นะปุ๊กปิ๊กร่างกายจะได้สดชื่น
ขอบคุณนะครับ เขามารับของเขาไปแล้วอ่ะพี่ฝน
โอ้เขามารับน้องเหมียวไปแล้วตอนนี้มีใครมาใหม่งั้นเหรอ
สวัสดีครับ ฝากดูแลเพนกวินผมด้วยนะครับ
โอ้มีเพนกวินมาด้วยน่ารักจัง
เดี๋ยวเพกพาคุณเพนกวินไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำให้เรียบร้อยจะต้องอาบน้ำเย็นหรือเปล่า
อาบน้ำเย็นเลยนี่
ขอบคุณมากเลยนะครับน้องกระต่ายของผมหอมสดชื่นมาก
ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
วันนี้คุณลูกค้ามากันอย่างเยอะพี่ฝนเป่าผมเรียบร้อยกลับบ้านกันไปแล้วล่ะ
พี่ฝน พี่เอก ฝากคุณเพนกวินด้วยได้ไหม
เอาได้เลยคุณเพนกวินเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
เอาละตอนนี้มีตังพอที่จะจ้างพนักงานเพิ่ม2คนแล้ว
อ๋อมีพนักงานมาช่วยเรางั้นเหรอ
แบบนี้พี่เอกก็ไม่ต้องเหนื่อยเองแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะจัดการดูแลให้ก็แล้วกันนะครับนี่น้องและคุณน่ารักหรือว่านี่จะเป็นหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
น่าจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับ
น่ารักจังเลยนะครับเดี๋ยวผมอาบน้ำให้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวถ้าอาบเสร็จแล้วเนี่ยส่งต่อมาทางนี้เลยนะคะ
โอ้เดี๋ยวก่อนมีพนักงานที่สำหรับแปรงขนด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันเป็นมือโปรด้านนี้นะคะ ตัดเล็มเรียบร้อยสวยงาม
โอ้น่ารักจังแถมมีน้ำหอมออกมาด้วย
สุดยอดไปเลย เราได้ตังค์เยอะแน่นอนงานนี้
คราวนี้เราก็สามารถอัปเกรดร้านของเราได้แล้ว
พี่เอกจะไปซื้อของเล็งไว้นานแล้วว่าจะซื้ออะไรบ้างอะนะ
ซื้ออะไรงั้นเหรอ
นี่ไง มีทั้งโต๊ะใหม่ อ่างอาบน้ำใหม่ด้วย
อ๋อนี่ไงมีสินค้าสำหรับใช้ในร้านอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวดูก่อนสิว่าราคาจับต้องได้หรือเปล่า
นี่อ่างอาบน้ำ
โอ้โห
ราคาเท่าไหร่
1,250
ตอนนี้เรามีตังค์อยู่
269
โอ้ถ้าอย่างนั้นซื้อได้แค่น่าจะเป็นแถวๆนี้ละมั้ง
ได้ตู้แค่1ใบเองงั้นเหรอ
ใช่มีตู้เก็บของ
โอ้โห760ทำไมของแพงจังเลยอ่ะ
โอ้ยิ่งโคมไฟยิ่งแพง
งั้น45นี้แล้วกันนะ
โคมไฟเนี่ยเหรอ
ซื้อไปก่อน
ได้เลยนี่ไปประดับตกแต่งร้านกันดีกว่า
โอ้โหอะไรเนี่ย
มีอะไรเหรอ
ราคา 200-300 ทั้งนั้นเลย
ตรงนี้เก้าอี้
มันเป็นชุดนะพี่ฝนทำไงดีอ่ะ
เราก็ต้องไปทำงานหาเงินมาก่อนไง
ถ้าทางตังจะไม่พอนะเนี่ยดูดิเก้าอี้ตัวละ200
ไม่พอเหรอ ไม่พอก็ไม่เป็นไร
งั้น ซื้อเท่าที่ซื้อได้ไปใช้ก่อนแล้วกัน
ได้เลย
พี่เอกอยากได้พรมตรงทางเข้าด้านหน้านะ
โอ้ผมยิ่งแพง
อ๋อเดี๋ยว
โอ้มีพรมหน้าปุ๊กปิ๊กด้วยแฮะ
มีพรมของโบกับปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงปุ๊กปิ๊กซื้อได้เปล่า
มันก็ต้องเป็นพรมรูปฉันอยู่แล้ว
ฮะซื้อพรมลูกปุ๊กปิ๊กไปเหรอ
เหลืออีก79ซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย
มีอุปกรณ์อย่างอื่นที่เราสามารถซื้อได้น่าจะเป็นชั้นวางของอ่ะ
อันนี้ก็ซื้อไม่ได้พี่ฝนยังราคาแพงเกินไป
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือพื้นเหรอ
พื้นเหรอพื้นซื้อได้นี่ไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกซื้อเป็นพรมไปแล้วกัน
เป็นพรมเหรอ
พรมสีชมพูนี่ไง
พรมสีชมพูอันนี้เหรอ
ใช่เอาไปวางไว้ที่อ่าง
ลองซื้อไปแล้วก็ไปอัปเกรดร้านเรากันดีกว่า
โอ้โห เหลือ170
ไปเร็วเข้า
เอาแล้วนะ คราวนี้เราก็จะวิ่งกลับไปที่ร้านร้านเพกอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อ เจอแล้วอยู่ตรงนู้นนั่นเอง
ใช่แล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
อ๋ออะเดตอนนี้ level up
level up แล้วทำไมมีคนใหม่เพิ่มขึ้นมา4คน หรือจะมีพนักงานมาให้เรา4คน
ไหนอ่ะ
ไม่มีก็ยังมี2คนอยู่เหมือนเดิมพี่ฝน
หรือว่าเราสามารถจ้างเพิ่มได้หรือเปล่า
หมายความว่า อ๋อ ที่เมนูจ้างใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมนูจ้างอยู่ไหนอยู่อันนี้ไง จริงด้วยเขามีเพิ่มขึ้นมา
แต่ตังค์ไม่พอ
แต่ตังค์ไม่พอหรอกเพราะว่าดูดิ 1,200 อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรตอนนี้เราเอาอุปกรณ์มาวางไว้ก่อนเร็วเข้า
งั้นเดี๋ยวเพกจะเริ่มจัดตกแต่งร้านให้สวยงามแล้วนะ
ได้เลย
แต่ก็สวยงามได้ไม่เยอะนะ ได้เท่านี้แหละ
วางเลย
ทำไมเอียงอย่างนี้อ่ะ
เราสามารถหมุนได้หรือเปล่า
โอเคหมุนได้ใช้ได้
อ๋อนี่ไงเป็นหน้าแมว
ใช่แล้ว ตกลงนี่เป็นร้านของฉันใช่เปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
ต่อไปเป็นพรม
พรมก็ต้องเอาวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน
วางไว้ใกล้ๆตรงนั้น
ก็ดีเหมือนกันนะ
โคมไฟโคมไฟ
โคมไฟเอาไว้
ข้างหน้าหน้าก่อนไว้หน้าก่อน
ตรง เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ไม่อ่ะ
เอาไว้ฝั่งนู้น
จะได้มองเห็นเหรอ
เวลาที่เขาตัดตกแต่งไงจะได้มองเห็น
ก็ดีเหมือนกัน
มีตังค์อีกแล้วซื้อเพิ่ม มีตังค์แล้วเราก็ซื้อเพิ่มนะ
ได้เลย
นี่
อ๋อมีตังค์อย่างเยอะแล้วนี่
ใช่แล้วเพราะว่ามีลูกค้าเข้าร้านเยอะแยะนี่อะไรอะพี่ฝน
ไหนเหรอ
โหเราเปลี่ยนหน้าร้านเราได้ด้วย
โอ้แต่แบบว่าเราจะต้องมีตังค์เยอะกว่านี้นะ
น่าจะเล่นประมาณเดือนหนึ่งอะถึงจะ <laughs> 9M เหรอเนี่ย
มาเร็วเข้า
โอ้โห 9M เลยเหรอ ตอนนี้มีตังค์อยู่187แล้วอะ
ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะ
โอ้เป็นต้นไม้ประดับนี่นา
ต้นไผ่ดีกว่าเขาว่าให้โชคลาภ
อ๋อต้นไผ่เหรอ
ใช่แล้ว
แบมบู
แล้วก็โอ้โห
อ๋อต้นกุหลาบ อันนี้บอนไซ
อยากได้ซากุระเนี่ย
อ๋อซากุระน่ารักจัง
ซื้อเลย
ซื้อต้นซากุระเลยเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็เอามาแต่งที่บ้านเอ้ย
แต่งได้เลย
แต่งที่ร้านไม่ใช่แต่งที่บ้าน
แต่งเลยตกแต่งบ้านเหรอ
ตอนนี้พี่เอกจ้างพนักงานเพิ่มมาอีกกลายเป็น4คน
วางไว้ตรงไหนดี
นี่ไงวางไว้ให้เขา แบบนี้นะ นี่พอออกมาจากอ่างน้ำจะได้ไม่เปียกมาก
วางเลย
เอาละจากนั้นก็เอาโคมไฟวางไว้ให้ฝั่งละคน เรียบร้อย
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เอาไว้ไหนดีอะ
วางดูเกะกะเหลือเกิน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาวางไว้ตรงนี้ละกัน
<laughs> อันนี้คืออ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำใหม่เพิ่งสั่งมาส่งเมื่อกี้
ใช่อ่างอาบน้ำนี่อันนี้หรูหราราคาแพง
ใช่แล้ว 1,250 เลยนะทุกคนไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
อ๋อตอนนี้พนักงานของเราก็จ้างไว้เยอะมากเลย
แต่ว่าไม่ว่าพี่เอกจะอัปเกรดยังไงเงินที่เข้ามาก็ยังน้อยอยู่ดี
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเพิ่มชั้น2หรือเปล่า
ฮะ นั่นโบ้เหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
นั่นโบ้ใช่เหรอ
ใช่โบ้เปล่า
ไม่น่าจะใช่โบ้นะ
ไม่ใช่เจ้าโบ้หรอกเจ้าโบ้ไม่หล่อขนาดนั้น
อ่ะโอ้โหปุ๊กปิ๊กดูท่าทางเพื่อนนายจะเข้ามาใช้เวลาในการอาบน้ำที่นี่บ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอพี่เอกจะได้มีรายได้
ถูกต้องแล้ว
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ารายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของแล้วมันไปขึ้นอยู่กับอะไรกันนะ
อ๋อก็การที่มีคนเข้ามาไง
หรือว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
ว่าไงเหรอ
บางทีอ่ะ เพื่อนสัตว์เลี้ยงบางคนเขาจะมีชื่อบนหัว
อันนี้เขาชื่อว่าอะไร
อันนี้ไม่มีชื่อน่ะ
ทำไมอ่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อ
และมันคือ
แต่ว่าคือประเภ
ประเภทเหรอ
ทของคนเลี้ยงไง
อ๋อนี่เขามีปลอกคอด้วยนะ
เวลาที่เราทำการอาบน้ำเสร็จเราก็จะแถมปลอกคอไปไม่เหมือนกันนะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เนี่ยดูดินี่ไงเขาจะมีคำว่า Royal บางคนก็มีคำว่า Exotic อ่ะ
หมายความว่าราคาเหรอ
น่าจะเกี่ยวกับราคานี่ไงดูนี่นี่กระรอกสีดำนี่เห็นเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อหายากอะเหรอ
น่าจะแบบนั้นนะ เพราะว่าปกติแล้วพี่เอกก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่ไม่มีชื่ออยู่แค่ประมาณ 20-30 เองอะ
โอ้นี่คุณกระรอกน่ารักจัง
เนี่ยเดี๋ยวดูคุณกระรอกแบบ Exotic นี่เขาจะได้รับเงินเท่าไหร่กันนะ
ได้เท่าไหร่
เจ้าของเข้ามาแล้ว
นี่งานเจ้าของเข้ามาแล้ว
โอ้
โอ้151แน่
ใช่แล้วมากกว่าคนที่ไม่มีชื่อนะ
โหสุดยอดเลย 900
900 รู้แล้วพี่ฝน
ว่าไงเหรอ
หมายความว่าถ้าให้พวกมีชื่อเข้ามาบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินเยอะนั่นเอง
อ้าวแล้วจะหายังไงอ่ะ
น่าจะต้องอัปเกรดของพวกนี้ทำให้มีคนพวกนั้นเข้าเยอะขึ้นไง
อ๋ออัปเกรดของที่มีราคาเหรอ
ใช่แล้วเวลาอัปเกรดไปแล้วเราจะได้ดาวด้วยนี่นา
โอ้ดีจังเลยนะคราวเนี้ย
ของพี่เอกเพิ่งได้1ดาวเองอ่ะ แล้วก็นี่พี่เอกจะซื้อโคมไฟไปติดทำให้ได้ดาวเพิ่มขึ้น
ดีมากเลย
แล้วก็อันนี้เอาไว้นั่งรอเผื่อใครจะนั่งรอนะ เอาละนะ 70
มีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้ดีชะมัด
45 แล้วก็45โซฟาตัวนี้ เอาละ น่าจะเพียงพอแล้วนะ ยังเหลือต้อง700ซื้ออะไรดีนะ อยากซื้อของเพิ่มเติมแต่ของทุกอย่างดูแพงไปหมดเลยอะ
ทำไงดีล่ะทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ
เราก็ต้องไปนี่ต่อไปอาบน้ำต่อ
ไม่เป็นไรหรอก เรามีพนักงานช่วยเราอยู่แล้วต้อง4คนนะพี่ฝน
แต่แบบว่าเราก็ต้องไปเอาของไปอัปเกรดร้านเราเหมือนกันนี่นะ
ซื้อพวกนี้เข้าไปเติมดีกว่า
เอาไปเลยเร็วเข้า
เอาพวกหวีกับกรรไกรดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเรามีซาลอน
ไปพวกเรากลับไปที่ร้าน
ตังค์ไม่พอซื้ออย่างอื่นแล้วอะ
ทำไงอ่ะ
งั้นก็ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อเหรอ
เดี๋ยวกลับไปอัปเกรดที่ร้านก่อน ทำไรอ่ะ
นี่ไงอันนี้น่ารักจัง
600
ไฟอันนี้น่ารักมากเลย
เดี๋ยวเพกมาซื้อให้หมดเลย เก็บตังค์ได้แล้ว
ซื้อก้างปลาไปด้วยเหรอ
ซื้อหมดเลย
อ๋อดีชะมัด
ซื้อเลยซื้อ อ้าว
ตังหมด
ตังค์หมด งั้นไม่เป็นไรอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรากลับไปอัปเกรดก่อนดีกว่าพี่ฝน
กลับบ้านเหรอ
ใช่แล้ว จริงๆอยากรอตังค์ให้ได้นะ จะได้มาทีเดียวอ่ะ
แล้วก็อันนี้พรม300
ไม่เป็นไรพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกขออัปเกรด นี่ร้านอย่างเท่เลยเห็นเปล่า
อ๋อร้านดูมีอะไรเพิ่มขึ้นแล้วนะ
ใช่แล้ว พอเราได้ดาวเพิ่มขึ้นเพจคิดว่าลูกค้าที่แบบมีชื่อก็จะเข้าเยอะขึ้นนะ
แต่ดูท่าทางพี่เอกน่าจะจัดสถานที่ไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย
ก็จัดไม่เป็นนะดิจัดได้เท่านี้
<laughs> ทำไมไม่จัดติดผนังไปอ่ะ
ตอนแรกก็อยากจะจัดติดผนังอะนะ แต่ว่ากลัวที่ตรงกลางมันจะโล่ง
อ๋อเดี๋ยวที่ตรงกลางไม่โล่งแล้วเดี๋ยวเรามาวางของหลายอย่างอีกอ่ะ
อันนี้วางอะไรดีเนี่ย
วางไว้ข้างๆกันอันนั่นคืออะไรอ่ะ
เหมือนจะขายของเล่นน่ะ
ขายของเล่นต้องวางไว้ข้างหน้าไง
งั้นเราวางข้างหน้าอย่างนั้นแล้วกันนะ
ใช่ใช่ต้องวางไว้ข้างหน้าหน้าหน่อย
พี่เอกเผลอไปซื้อต้นไม้เรืองแสงที่พี่ฝนอยากได้มาแล้ว แต่ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนอะดิ
วางไว้ข้างในก็ได้
เอาวางไว้ เอาไว้มุมนี้แล้วกัน
ก็ได้ตรงไหนก็ได้
เอาแล้วนะ หมุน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 
จริงๆต้องวางของเล่นไว้ข้างๆโซฟานะ
ของเล่นไว้ข้างโซฟาทำไมอ่ะ
อ๋อก็เวลาเขานั่งพักนะเขาก็จะได้มองโอ้มีตรงนี้ด้วยน่าสนใจเอาน่าซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ ลูกค้ามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีลูกค้ามายืนดูนั่งดูอะไรเงี้ยเขาจะโอ้นี่น่าสนใจซื้อกลับบ้าน
อันนี้แมวฟอปป้าแบบรอยัลเลยนะพี่ฝน
ได้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวดู
โอ้800
800
สุดยอดเลย
แสดงว่าแบบรอยัลเนี่ยสูงสุดสำหรับพี่เอกแล้วล่ะนะ
โอ้งั้นเอาอย่างนี้วันนี้พวกเราก็สามารถเปิดร้านอาบน้ำเพื่อสัตว์เลี้ยงได้อย่างดีล่ะ
ถูกต้องเลยแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย